นี่ค่ะเห็ดอะไรคะ ใครดูเป็นมั่งเห็ดอะไรคะ นี่นะคะบางคนที่เขาเขาดูเห็ดเป็นนะคะเขาก็จะรู้นะคะว่า เห็ดอันนี้กินได้หรือกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะดูนะ มันใช่เห็ดโคนไหมมันใช่เห็ด มันใช่เห็ดโคนไหมคะ นี่นะคะ เพราะในการที่คนแบบบางคนเข้าไปหาเห็ดนะคะ เวลาเขาเอามาขายตามถนนตามอะไรอย่างนี้ ถ้าเราไม่รู้นะคะเราก็จะไม่ซื้อเลยนะคะ จะดูเป็นแค่เห็ดละโงกอย่างเดียวนะคะแอดนะ ตอนนั้นไปเก็บกับแดจังกึมเห็นเห็ดละโงกบานนะ แอดยังยังคิดว่าเอ๊ะเราเห็ดอะไรมันกินได้ไหม จริงๆแล้วมันก็กินได้นะคะ สวนสะอาดมากค่ะใช่ค่ะสวนสะอาดมาก ก็คือคุณพอลลี่ก็จะจ้างนะคะคนงานมาตัดนะคะมาตัดหญ้านะคะ ช่วงนี้บางคนเขาก็จะบอกว่าเห็ดเห็ดเห็ดออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่อันนี้ก็อีกอีกอันหนึ่งนะคะไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ นี่อันนี้เห็ดอะไรคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่นะคะ พี่เฟื่องไปแอบดูยายสมอนกัน ยายสมอนเหรอคะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เห็ด อ่ะไปดูก็ได้นะคะ แต่ไม่ไปใกล้นะคะเนาะ แต่ไม่รู้ยายหมอนมาหรือยังนะคะ แอดยังไม่ได้เก็บเก้าอี้ให้ไทยบ้านนอกเลยอ่ะ ยายสมอนมาหรือยังเนาะ สาววินเทจสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่เฟื่อง
จ้าเห็นไหมคะนี่นั่งไหลกันนะคะ นั่งไหลที่กระท่อมอุ้ยตรงนี้เย็นมากเลยเนาะ
ใช่เย็นค่ะ
ลมเย็นรู้งี้ วันหลังแอบมาตรงนี้ละ
ใช่นี่ไงแถวๆนี้
ใช่เย็นมากเลย
ตรงนี้มันเย็นแล้วบรรยากาศดีด้วยค่ะ
ลมโกรกดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เห็นยายหมอนไปยัง <coughs> โอ้ยายหมอนเดินไปในหมู่บ้านนนค่ะ
หนูเห็นจะไปทางนู้นค่ะ
ไม่ไปนะคะ แกเดินไปในหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แกไปเก็บไอ้ ขี้เหล็กอ่ะ
หมอหนูว่าจะไปเก็บอยู่เขาบอกว่าจับเขาจับเหรอ
ใครบอก
ขี้เหล็กตามข้างถนน
<coughs> ใช่มันเป็นที่ดินส่วนบุคคลไงพี่
เก็บได้ใช่ไหม
ไม่ ไม่มันเป็นที่ดินของเขาเก็บได้เหรอไม่กล้าหรอก
เอาเหรอ ไม่ตามข้างถนนนะแม่
ใช่ ถ้าข้างถนนมันก็เก็บได้อยู่มั้งถ้ามันไม่ไม่กินพื้นที่เขา
อ๋อค่ะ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 
ใช่
หนูละกลัวกลัวเขาจับก็ไม่กล้าเก็บเนาะ
คุณประภาดาสวัสดีค่ะแอดเฟื่องสวัสดีค่ะนะคะน้องรักยิ้มนะคะคุณประภาดาสวัสดีค่ะคุณวิภาวีสวัสดีค่ะนะคะ นี่นะคะพี่วิภาวีสวัสดีค่ะนี่นะคะสาววินเทจกกอกนะคะก็จะนั่งอยู่นี่นะ
ค่ะจากที่กกอก
เปรี้ยวดูดูดูจะเปรี้ยวดูจะเปรี้ยวนะคะวิ่งมาแล้ว
โอ้ไลฟ์สดเป็นวันแรกวันนี้หนูไลฟ์สด
ชอบวิ่งเล่นในสวนยางนะจะเปรี้ยวหน่อย นี่นะคะ เปรี้ยว
มาก
มานี่แม่รู้ไหมนี่หืม
ตามช่อง ช่องใหญ่
วิ่งมั่วเลยนะอย่าไปนู่นนะ
เยอะวุ่นวายมากไม่ค่อยชอบอ๋อค่ะขอบคุณมากมาก
<coughs> อ้าวทำไมหนูง่วงอ่ะรักยิ้มดีครับนะคะ นะคะขอบคุณนะคะคุณวิภาวีนะคะที่ส่งไลน์ให้นะคะคุณธนสรนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องคุณรักยิ้มค่ะ พี เอฟ เจ สวัสดีค่ะนะคะดีครับคุณวิภาวีนะคะ ได้ยินแต่เสียงปลาซอนะคะ ประสอเสียงดัง <laughs> อุ้ยดอกแคใครมาเด็ดยอดไปแล้วเนี่ย
หนูค่ะ
อ่าน แล้วทำไมไม่เด็ดให้หมด
เด็ดให้มันแตกมีเพื่อน
ไม่แล้วทำไมไม่เด็ดให้หมด
หนูเด็ดไปกินทุกวันหนูเด็ดไปได้สามวันแล้วค่ะ
เหรอ
ก็กินวันละสองยอดสามยอดนะคะแล้วมันก็จะแตกออกมาแบบเยอะๆนะคะ
กินน้อยแท้วันละสองยอดสามยอด ยายหมอนได้แล้วเหรอ ได้เยอะไหม เหรอ ไลฟ์ไป โอ้มีอยู่แล้ว เอฟ ซี เขาก็อยากดูอยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่ต้มทิ้งก่อนเหรอน้ำมันอ่ะน้ำที่มันขมขมอ่ะ ไม่ต้มทิ้งก่อนบ่
ตอนเย็นว่างก็มา
โอเค โอเค นี่นะคะ ไปเอาแล้วไปเอาแล้ว
พี่น้อยตอนนี้อยู่ช่องย่าอา
นี่นะคะน้องรักยิ้มนะคะคุณธนสรสวัสดีค่ะน้องรักยิ้มนะคะ น้องคนสวยห้ามง่วงอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อน